ใครสั่งสุกี้
ใครหมาอะไรชอบคิดไปเอง
หมา
รถคันนี้บรรทุกผงชูรสชูรส
นาฬิกาอะไรหายากที่สุด
นาฬิกาหาย
ถูก
ใครสั่งสุกี้
ใคร
ยังไม่ได้พูดเลย
มดอะไรตามหาไม่เจอ
มดหลงทาง
หมดแล้วหมดแล้ว ซ้อม ขอคืนว่ะ
อะไรเอ่ยหนึ่งคนรู้สองคนรู้แต่คนที่สามไม่รู้
คนโง่ไง
ผิดตอบตอบโอ้ไม่ใช่ตอบ
มันคืออะไร
โต๊ดแห่เพราะคนโต๊ดชอบแกล้งไม่รู้ อ๋ออ่านพลาดก็แพ้
ผ้าอะไรสะอาด
ผ้าซักแล้ว
ผิด
แล้วคำตอบอะ
ไม่บอกไง
แม่งเลย
มีรถบรรทุกแล่นแล่นขึ้นสะพานสะพายหักฮะสะพานหักรถตกลงในน้ำแต่ทำไมรถไม่จม
เพราะว่ารถบินได้
ผิดรถคันนี้บรรทุกผงชูรสชูรส
อย่างวะเนี่ย ชูรส อ๋อชูรส
คอนนิจิวะคอมบังวะไอชิเตรุ
คณิตชีวะคณิตไม่ถนัดแต่ชีวะพอได้อยู่ เดือนอะไรมีสามสิบสองวัน
ไม่มีเดือนไหนฮะ
มี มี
มีเหรอ
ใช่เดือนอะไร
มีนา
ผิดครับผมเดือนกว่า อืม
พระอะไรดูละครแล้วร้องไห้
ฮัลโหล
ผิดพระอินทร์
อินอินละคร
อินกำลังซึ้งอยู่พระเอกกำลัง โกรธนางเอก ทำได้เปล่าอยากคิ้วข้างเดียว
ปลาอะไรเอ่ยคู่กับปลาปิรันย่า
ปลาปิรันปู
เฮ้ยถูก
ถั่วงอกมันดียังไง
มันงอกออกมาเรื่อยๆให้เรากิน
ดีกว่ามันไม่งอก
มองตาก็รู้ใจ
แม่งเลยยังไม่ทันพูดอะไรเลย
นึกถึงสมัยตอนไปขาแข้งที่อังกฤษ
พยายามกันแล้วนะ
เห็ดอะไรไม่มั่นใจว่าตัวเองเป็นเห็ด
เห็ดไม่รู้
คำตอบเห็ดเป่าฮื้อเป่าฮื้อ
ขำ เห็ดเป่าฮื้อ
แฮร์รี่พอตเตอร์ภาคไหนดูแล้วเข้าใจที่สุด
ภาคไหน
คืออะไร พี่ พี่ก็มองหน้าพี่แบบพี่ไม่ได้พูดอะไรพี่ก็คือขำแล้ว
ผมขอก่อน แก้วอะไรไม่เคยเต็มร้อย
แก้วมังกร
แก้วสิบแก้วจุดแก้วแก้ว
อืมไม่ค่อยเต็มร้อย
ไม่เต็มร้อย
อ่า วายอะไรกินแล้วไม่เมา
วายไม่เมา
วายตามิว
แฮ่พาม หมาอะไรชอบคิดไปเอง
หมารู้แล้ว
หมาโน
ฮะ
มโน
อ๋อมโน ข้างขึ้นคือช่วงเวลาของวันที่คืนพระจันทร์สว่าง ตามวิธีนับแบบจันทรคติคือหนึ่งค่ำ
ผมไปจริงจังแล้ว
สิบห้าค่ำ
ไปจริงจัง
แล้ว ข้างแรมคืออะไร
โดนแล้ว
เออนี่ เอาเอาคำถามเดิมนี่แหละ คำถามเมื่อกี้เลยยังไม่ได้คำตอบนะรู้จักไหมข้างขึ้นข้างแรม
ไม่รู้จัก
ข้างขึ้นเนี่ยแบบว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าค่ำอ่าแล้วข้างแรมคืออะไร
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเลยจริง
มึงเอามุกคนไทยมาให้ฝรั่งเล่นเนี่ยนะ
จะเห็นได้ว่ามีโรคหลายชนิดที่ติดต่อกันทางน้ำลาย
น้ำลายกันเอง มันอัดไม่อยู่จริง
ดู น้ำลายขึ้นแว่นตาเลย
ชาอะไรอบอุ่นตลอดเวลา
ชาชาเขียวอุ่นๆ
ไม่ใช่ ชามะนาว
แก้มือแก้มือ ทำไมโจรไม่ชอบส่งจดหมาย
โจรโง่
เพราะมีจาหน้าซอง
กับหัว กับหัวจริงอ่ะ
ขอก่อนมั่งตั้นดีกว่าชีอะไรไม่ชอบว่ายน้ำ
ชีที่เป็นแม่ชี
ผิด
อะไรอ่ะ
She don't like swimming ไม่ขำอยู่หลังกล้องไง
เมื่อกี้ที่ขำบอลมันแปลไม่ได้
โชคดี don't like swimming
เป็นโชคดี
มันแปลว่าอะไร
ไม่รู้
ไหนมันขำตรงนี้
จังหวัดอะไรเป็นเมืองศิลปิน แปะผิดบุรีรัมย์
โอ๊ยเราจะเต้นทำไม มันต้องคนที่ถามเต้น
พี่อย่าเล่นมุกฝรั่งนะผมฟังไม่ออก
อย่าเล่นมุกไทยเดี๋ยวผมผมฟังไม่ออก ตาของซินเดอเรลล่าชื่ออะไร
ซินโดเรมี่
ชื่อแอนแอนเตอร์ซิน
อ๋อ เมนูอะไรเพิ่งนึกออก
อันไหนครับ
อ๋อ ส่วน
มันก็อั้นอย่างเยอะเลยนะ สวย
ให้ก่อนเลย
ให้แปลว่า yes ภาษาญี่ปุ่น
หืม
ให้แปลว่า yes ภาษาญี่ปุ่นไง ก็พูดให้ หนูก็เลยแปลให้ว่าให้แปลว่าใช่ภาษาญี่ปุ่น
อ๋อเมื่อกี้หูไม่ดี ไอ้พวกหลังกล้องขำกิ๊กกิ๊กกัก
ก็แปลว่า yes ไงแบบใช่ โอ้ยตัวตึงอีกแล้ว
ปีวิต
พี่ฟ้าเหมือนผู้หญิงแบบที่เป็นผู้หญิงแบบนางรำในญี่ปุ่นอะ ไม่ได้จริง
งูตกลงไปในถังขยะ
จกกระปรก
คำถามยังไม่จบเลย รีบตอบยังไม่ได้ตอบ
ไหอะไรสีแดง
ลำไย ลำไย
ผมให้พี่ก่อนแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะกับทีมห้ามค่ะ คอมเมนต์มานะคะว่าคิดว่าใครที่ทำได้ดีสุดนะคะ แล้วทุกคนดูไปแล้วขำไปหรือเปล่า ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง mymatenate นะคะ Social One แซด บี ดี มิสเตอร์ Bond มิสเตอร์ M แล้วก็ Earn Together ด้วยค่ะ
โฮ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 
I love you บ๊ายบาย
ช่วง เอวา Share Time ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
เมื่อวานมันจบไปแล้ว วันนี้เริ่มใหม่ และยิ้มให้กับทุกสิ่งที่เข้ามา
I love you big much จุ๊บจุ๊บ.